ยิง ad แบบมืออาชีพ ยอดขายใน TikTok เพิ่มยอดขายใน TikTok หืม น่าสนใจจังแต่ฉันมือใหม่อ่ะ ฉันยิงไม่เป็น ถามอาจารย์เกียรติดีกว่าเนอะเดี๋ยวไปถามอาจารย์เกียรติกัน อาจารย์เกียรติคะ รบกวนนิดนึงค่ะ เนี่ยน้ำตาลน่ะได้หนังสือการลงโฆษณา TikTok มาค่ะ แต่น้ำตาลน่ะมือใหม่ยังจับต้นจนปลายไม่ถูก ขอคำแนะนำอาจารย์เกียรตินิดนึงได้ไหมคะ
เอาน้องน้ำตาล ได้สิครับ หนังสืออะไรไหนมาดูสิ
นี่ค่ะ
อ๋อ หนังสือหมอกิมนี่เอง วิธีการลงโฆษณาอย่างมืออาชีพเนาะ เออ เอางี้น้องน้ำตาล นี่เดี๋ยวมาดู มาดูหน้าจอเดี๋ยวผมพาไปดูเบื้องต้น โอเคครับ น้องน้ำตาลนะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะ ในส่วนของเวลาเราลงโฆษณาใน TikTok นะครับ จริงๆมาลงได้สองช่องทางนะครับ ช่องทางที่หนึ่งก็คือลงในตัวมือถือนะครับ แล้วก็กดแบบต้องดอกคล้ายๆ boost post ได้เลยนะครับ แต่ถ้าจะให้เป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับ ในหนังสือเล่มนี้ก็จะพาพวกเราไปดูการลงโฆษณาเนี่ยใน เว็บไซต์มากกว่านะครับ ในเว็บไซต์ในแพลตฟอร์มของตัว TikTok เนี่ยนะครับ ผมพาไปดูเบื้องต้นแบบง่ายๆก่อนนะนะครับ เวลาเราลงโฆษณาใน TikTok ครับ เข้ามาในหน้าจัดการเรื่องของโฆษณาแล้วนะครับ ad เนี่ย ad dot tiktok dot com นะครับ สมัครลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ เวลาเราจะลงโฆษณาครับ มันมีอยู่ประมาณนี้แหละครับแปดแบบนะแปดแบบนะครับ แบบที่หนึ่งก็คือการสร้างการรับรู้นะวัตถุประสงค์ของการลงโฆษณานะครับ ก็คือการเข้าถึงนะครับ ก็คือให้คนเนี่ยเข้าถึงมากขึ้นเนาะนะครับ แบบที่สองก็คือลักษณะของที่เป็นตัว conversion ไอคอน consider นะครับ หรือการพิจารณาว่าจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับ หากเราต้องการเพิ่มจำนวนผู้ชมนะครับ เราก็มีเว็บไซต์หรือมีแอป ก็สามารถดึงเข้าไป แล้วก็ใช้ตัวเมนูตัวนี้นะครับ กรณีที่เรามีคลิปวิดีโอนะครับ อยากจะทำให้ยอดวิวเพิ่มขึ้นนะครับ เราก็ใช้เมนูนี้นะครับ ยอดวิววิดีโอนะครับกรณีครับที่เราจำเป็นหรืออยากจะเพิ่มคนที่ติดตามมากขึ้นนะครับ เยี่ยมโปรไฟล์เรามากขึ้น เราก็ใช้วิธีการนี้นะนะครับ การตอบโต้ของชุมชนนะครับ อีกส่วนหนึ่งครับ เมื่อเราพิจารณาแล้วนะครับ ก็จะเกิดการ conversion conversion เนี่ยเอาแบบง่ายๆนะครับเขาอาจจะเกิดการซื้อ หรืออาจจะเกิดการที่ติดตั้งตัวแอปพลิเคชันต่างๆ ก็ว่ากันไปนะครับ อย่างแรกนะคือโปรโมทแอปกรณีที่เรามีแอปนะครับ ก็พาเข้าไปติดตั้งแอปนะครับ ตัว solution นะครับลักษณะของที่เป็นกลุ่มเป้าหมายสำหรับตัวธุรกิจนะครับ ตัวนี้ก็ทำได้นะครับ กรณีที่เรามีเว็บไซต์นะฮะสามารถทำเป็นเว็บไซต์ conversion ได้ด้วยนะครับ และก็ล่าสุดนะฮะตัวที่เป็นการเพิ่มยอดขายของผลิตภัณฑ์นะครับ กรณีที่เรามีช่อง TikTok Shop อยู่แล้ว เราก็เลือกเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เบื้องต้นนะนี่เบื้องต้นนะครับ ไว้นะครับน้องน้ำตาลนะครับ อ่านเล่มนี้นะ อ่านเล่มนี้แล้วติดข้อสงสัยอะไรเนี่ย ก็มาทักมาคุยกับผมได้เลยเดี๋ยวผมแนะนำให้นะครับ หรือถ้าใครต้องการที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมก็เดี๋ยวทักมาแล้วกันครับ หืมขอบคุณอาจารย์เกียรตินะคะ เดี๋ยวนะน้ำตาลนะได้แนวทางจากอาจารย์เกียรติไปแล้วแล้วเดี๋ยวจะไปอ่านเล่มนี้เนาะแล้วจะค่อยๆทำด้วยนะคะ ส่วนใครนะอยากจะเริ่มลงโฆษณา TikTok แนะนำเล่มนี้นะคะ หรือจะปรึกษาอาจารย์เกียรติก็ได้ค่ะ อาจารย์เกียรติเขารับสอนด้วยนะ เท่าที่น้ำตาลรู้ใช้ได้เลยเนาะไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
Wow.
ไม่อยากพลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจ วิธีการในการทำการตลาดออนไลน์และออฟไลน์ อย่าลืมติดตามช่องอาจารย์เกียรติรัตน์ไว้นะคะ และธุรกิจไหนที่อยากได้คอนเทนต์ดีๆ คอนเทนต์โดนๆแนะนำหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ วิธีดูดเงินจากกระเป๋าลูกค้าด้วยวิชาคอนเทนต์ รับรองค่ะ โดนแน่นอนค่ะ